ไข่ลูกยอดกับกล้วยหวีงาม มันจะได้คู่กันเอามะพร้าวอะไรอีกเอามาใบสีมา
ของผมนี่9ชั้นเป็นมังกรครับ
เป็นมังกรด้วย
สวย
มาไกล
ทำไมไม่ทำพญานาคล่ะคะ
มังกรดีกว่า
อันนี้ อ๋ออันนี้เหรอเนี่ย
ตรงนี้ลูก
มา เดี๋ยวต้องเช็คก่อนหมอต้องเช็คก่อน
ได้ครับได้
ไข่ลูกยอดกับ
มีครบ
กล้วยหวีงามเจ้าภาพเตรียมยังจ้า เดี๋ยวหมอเช็คก่อนอันนี้ของงานนี้ใช่ไหม ไหนไข่ บอกให้ต้มไข่ไงเจ้าภาพ
นู้นงานล่างครับงานล่าง
ฉันเพิ่งบวชลูกงานแรกอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดจ้ะ
บวชลูกงานแรก ไม่รู้เรื่องเลยบอกไข่ให้เอาไว้ข้างบนอยู่ไหนแล้วเนี่ย เสร็จเลย แล้วไปเอาไข่มารวมกับกล้วยทำไมเนี่ย มันอยู่ข้างล่างนะ
ทำผิดนะลูก
ไหนดูสิ เจ้าภาพ
จ้า
หมอให้ใช้ไข่ต้มนะไข่ต้มเท่านั้น
อ๋อนั่นที่ทำมาอะไรอะจ้า
ไปเอาไข่เผามาทำไมล่ะเนี่ย มาดำเมี่ยมเดียว กล้วยอีกกล้วยเขาให้ใช้กล้วยน้ำว้า อันนี้ใช้กล้วยตีนเต่า อันเท่านิ้วก้อยนะน่าจะอิ่มไหม
หาไม่ทันจ้ะหมอ
เดี๋ยวย้ายก่อน มีร้องด้วย สงสัยจะย้ายไม่ได้แล้วจ้า
ทำไมจ๊ะ
พอดึงปุ๊บยุ่ยติดมือเลย คงอยู่นานนะเนาะเหนียวหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอนาคเดี๋ยวกินไข่ด้วยนะ
ทำไม่รู้เรื่องหมอดูผมดีกว่า
กล้วย อันนี้อะไรเนี่ย
ใบสีครับสวย
นี่ก็ลูกคนแรกเหมือนกัน
คนแรก
หมดเลย
ทำไมครับ
เอาไข่ไปกองรวมกับงานนั้นซะไง
เอ้าอีหนูไม่ดูอะลูกไข่
ไม่ดูให้ดี
อยู่ไหนหมอ
เจ้าภาพ
ฮะ
ที่หลังใช้ไข่ไก่นะจ๊ะ
เอ้าแล้วไข่อะไรครับเนี่ย
อันนี้ไข่นกกระทาเล็กไปใช้ไม่ได้จ้ะ
โอ้ ทำไม
แล้วทำไมไปเอาตะเกียบมาเสียบไข่ล่ะ เขาให้ใช้กล้วย
สงสัยเด็กมันลืมนะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผัดกันกินกับงานนู้นแล้วกัน
ได้
โอ้โห เสร็จเลยหมดเอาเข้าพิธีสักที
หมอทำขวัญเลยครับ
ได้เวลาแล้วจ้ะหมอ
เรียบร้อยแล้วนะ
เอาแหล่พระคุณพ่อเยอะนะหมอนะ
ได้จ้ะได้จ้ะ เดี๋ยวหมอจะต้องชุมนุมเทวดาก่อน
เอาตามสบายเลยครับ
เดี๋ยวเอาชุมนุมเทวดา
ได้
อีสีเป็นอะไรเนี่ย
ง่วงนอนไม่ได้นอนตั้งแต่เดือนที่แล้ว
มึงนั่งดีๆสิ เดี๋ยวออกหมดงาน
ทำไมนอนไม่นอนเลย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นะโม
เฮ้ยหมอเป็นไรครับเนี่ย
ตัสสะ ภะ คะวะ สีขอน้ำหน่อย
ไหวไหมครับหมอ
ขอโทษจ้าเสียงแห้งหน่อยจ้าเสียงแห้ง
หมอหัวเมียหมอไปไหนครับเนี่ย
หาของจ้า
โอ้โหมุดเลย
สีขอน้ำหน่อยมันคอแห้ง
คอแห้ง
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สีกระโถนหน่อยเสลด
โอ้ยเมียดูแลดีเหลือเกิน
สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ โอ้ย
ปาดผมเหรอเนี่ย
สีน้ำขอน้ำหน่อย
ไม่มีนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สีกระโถนหน่อย โถน สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ เสียน้ำหน่อยสิ อ๋อ ภะคะวะโต สีที่ผายนี่กระถอน
มัวแต่จับผมอะ
ไม่เอาแล้วยืดเลย เจ้าภาพจ้า
ครับผม
เสียงหมอแห้งเนี่ย
ทำไมครับ
จะขอโทษจะหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลย
จะทำไงหมอ
จะขอกระตุ้นเสียงหน่อยสี
โอ
เอาแล้ว
้ เฮ้ย
ขอบใจจ้าเมียจ้า
หมอ
ฮะ
จะดีเหรอครับ
มันไล่เสลดหมอรู้หมอเรียนมาอย่าเถียงหมอ
โอ้โห กระดกแล้ว เป็นไงหมอหวานไหมล่ะ
เป็นไงจ๊ะ
ของจริงด้วยเนาะ
เออสุดยอด
ใช้ได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ยหมอดีจริงอ่ะ
สนิทยังสู้ไม่ได้กูบอกตรง นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะขอเที่ยวนะ
โอ้โห หมอมันจะเยอะไปเปล่า
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
ถามเข้าไปแล้ว
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
โอ้ยชักลื่นคอแล้ว
จะถี่ไปไหมพ่อหมอ
ตอน มา พุทธกา
เสียงหมอเปลี่ยนนะฮะ
ไหวไหมจ๊ะ
ไหวค่ะ
อ๋อไล่เสลด
หมอ
ได้ยันเช้า
ทำไมเสียงเป็นงั้นล่ะครับ
มึงมาบ้านกูทำไม
หมอมาทำขวัญบ้านผมครับเนี่ย
เจ้าภาพ นี่จำไม่ได้เหรอเจ้าภาพที่เรามัดจำไป1,000
ภาพเหรอ ขอโทษขอโทษ
หมอไหวไหมเนี่ย
หมอรู้หมอเรียนมา
คู่แข่งกับตาสนิท
ใครครับ
ตายสนิท
แหมมุกสด
นะโม
หนูเป็นไรลูก
นะ นะโม
อะไรครับหมอ เฮ้ยหมอ หมอ พ่อนาค
ไล่เสลด
พ่อนาคเทปเสียงที่ไหนเรา
หมอรู้หมอเรียนมาเห็นนาคไอ เดี๋ยวเข้าพิธีที่โบสถ์จะแย่เลยมาไออย่างนี้
โอ้
อุปชาปวดหัวตาย นะโม นะ
เอาไอ้หนูไม่ ยังไม่หายอะลูกโอ้โหเขย่านี่ พอแล้วพอแล้วโอ้โห
นี่มีอีกเป๊กหนึ่งมีเป๊ก
พอหน้าซิดแล้วหมอ
ไม่เป็นไรจ้า
พี่เอาหมูเต็กแก้มไหม
ไม่ต้องจ้ะไม่ต้องจ้ะ
นะโม ตัสสะภะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว หมอ
พี่ไผ่
พ่อนาค
นาคเมาทั้งไง
แล้วหมอไหว้ทำไมหรอ
นาคหมอจะหมอทำจ้า
ไอ้หนูส่องกึ๊บไปแล้วลูกเฮ้ย
หมอทำจ้าหมอทำ
ขอโทษครับ
นาคเริ่มกวนตีนหมออีกแล้ว จะ
ไม่เอาไม่เอา
ไปเทวดาจะได้ลงไหมเนี่ย
หมอทำเลยทำ
นะโม นะโม นะ
โอ้เอาด้วยเปล่า
เอาให้หมดเลยเหลือนิดเดียว ให้โมมาไอเอาไม่น่ากินแทนก็ได้ เผื่อจะถึงกันมั่ง
เหลือนิดเดียว
ไม่เอานะ
แต่สีซัดโฮก
โอ้โห
แล้วทำไม่ดีโดนส้นตีน
เมา
มึงทำเลย
จ้าจ้าเมจ้า
จะบ่าย 3 โมงเลยลุกที่วันไหนไม่จบ
จ้า กำลังจะลง
ส้นตีนจริง
ใจเย็นเสียที จะโดนเมียเตะจ้า
หมอรีบทำดีกว่าครับเดี๋ยวเลยเด้อ
นะโม นะมะ อะอะอีอี รูปะนะปิ
มีเหรอบทนี้
มีจ้า ตาติ ฮิโต
มึงว่ากูเหรอ
สีพี่ชุมนุมเทวดาจ้า
นึกว่ากู
แล้วทำไมเมียหมอหาเรื่องบ่อยจัง
กูใช้แล้วใช้เจลน้ำเม็ดแล้ว
สิ อันนี้
ไม่ตุแล้ว
เป็นคาถา <laughs> เป็นคาถา
ก็หมายถึงอะไรฮะ
ที่ผายสีเริ่มเร็วขึ้นทุกวันแล้ว ไม่ได้ว่าจะใจเย็นฝากเมียหมอหน่อย เอาน้ำลูบจะไม่มีอะไรมาก หมอถึงไหนแล้วเนี่ย
หมอถึงไอ้นั่นแล้ว
ได้จ้ะ เดี๋ยวนี้มาว่ากันต่อเลย
จ้าหมอ
พระคุณของพ่อพระคุณของแม
นั่น่เลยบอกคุณพ่ออย่างเดียวก็ได้
ได้แต่พระคุณแม่ด้วยทำร่วมกันนะจ๊ะ
โอ้ ยมันเสียเวลาหมอ
พ่อนาคเอ๋
ฟังลูกฟัง
ย พ่อนาครู้ไหมว่า เสียงมันพรเทพไหมจ๊ะ
โอ้ยดีดีพอกันเลย
ก่อนที่พ่อนาคจะเกิดมานั้น พ่อของนาคลำบากจัง เฝ้าแต่สร้าง จนหลังพ่อของนาคไม่ติดเสืออะไร
โอ้ยดูแลผัว
อ๋อ ร้อนเหงื่อมันออกอะเนาะ
ต้องซับเหงื่อไง
เหงื่อมันออก ขอบใจจ้ะเมจ้าขอบใจจ้ะ พ่อ
กลับด้านพี่ด้านนี้เปียกแล้ว
หมอไม่เช็ดต่อนะครับมันติดนะครับหมอ
วันนี้มาเล็ก ตีจ้า กระดาษเลยจ้า ทำไมมีปีกด้วย
เอ้า
จะให้ผัวบินอีกแล้วเหรอ
<laughs> อย่าทะลึ่งไม่ชอบ ดังกูไอ้มึง
แม่ดูดเหงื่อดีจังเลย หมอชอบหมอชอบ
เอาไงพี่มีอีกซอง
เก็บไว้ก่อนจะเก็บไว้ก่อน เสร็จเลย
ทำไมอะหมอสังเกตจัง
ดูมึงแอคอาร์ตกับไอ้นี่มากนะ
โรลี่เอทจ้า ของดี
รู้ยี่ห้อด้วยหมอนี่แหมซื้อบ่อยเปล่า
รู้ หมอเคยผ่านตา อ้าวดูดกรหมอไปหมดแล้ว
ลืมพ่อนาคติดเสื้อ
พ่อ มึงร้องเองไหมล่ะ
ก็มึงลืมอะหมอ
พ่อของนาคลำบากจังเฝ้าแต่สร้าง จนหลังพ่อของนาคไม่ติดเสือ
โอ้โห
ช่างเหนื่อยเหลือ
อันเนี้ยซึ้งลูก
กระดึบกระดึบกระดึบงา
หมอ
ฮะ
ทะลึ่งมาเนี่ย
ไม่ได้ทะลึ่ง
แล้วทำอะไรอ่ะ
กระดึบคือหางานทำไง
อ๋อ
อย่าทะลึ่ง
อย่าทะลึ่งนะไม่ชอบ
พ่อของนาคลำบาก จัง หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินหากิน เลี้ยงแม่เจ้าและครอบครัว พ่อนาคเอ๋ยพ่อนาครู้ไหมว่า แม่ของนาคก็เฝ้าแต่สร้างอุ้มท้อง9 เดือนกว่าจะเคลื่อนคลอดต้องอดเปรี้ยวอดหวาน อดทั้งมันอดทั้งเผ็ด อดกันทั้งพ่อจะเนี่ย
เฮ้ย ทะลึ่งมันเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรทะลึ่งปะเนี่ย
ไม่ทะลึ่ง
อย่าทะลึ่งนะ
รู้
ที่ฉันขี้มูกก่อนขี้มูกไหล
อีกแล้วเหรอ
ขี้มูกมันไหลจริงๆมึงจะให้มันเป็นปมชีวิตกูเลย
ได้จ้ะได้จ้ะ อาเช็ดเช็ด
ขี้มูกมันไหล
ปากแจ่มๆเลย
ถึงไหนแล้วหมอ
สิงห์บุรีจ้ะ
ยัง
ไม่ใช่ที่หมอ
มึงถามตรงนี้ ต้องอดเปรี้ยวอดหวาน อดทั้งมันอดทั้งเผ็ด
อืม
อดกระทั่งพอ จะให้ กินเป็ด
โอ้
ก็กินไม่ได้พ่อนาคเอ่ยพ่อนาคมีเมียหรือยัง
มีแล้ว จ้ะ
เป็นนาคงานนี้จบง่ายจังสุดยอดสุดยอดจ้า
ไม่บริสุทธิ์
พ่อนาคเอ่ย พ่อนาคมีเมียหรือยัง
ไม่มี บริสุทธิ์
ไม่มีก็ดีเลยเที่ยวทำไมพ่อนาคไม่เที่ยวกะรี
หมอเอาเมียขึ้นแล้ว
อะไรอีกอะ
เอาเรื่องตึงตังเลยมึงอ่ะ
ไม่ได้ทะลึ่งเนี่ยจะจบไหมเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
มันใช่ของเล่นแม่อาชีพกูเนี่ย
อ้าวอาชีพอะไรอ่ะ
ตีอย่าไปบอก
นี่
เป็นอะไรมาเนี่ย
ตี ใจเย็นตี
ใจเย็นจ้ะ
ขอโทษ
ทำงานโลก
สะเทือนใจจ้า
ไปโดนปมเขาเหรอ
ถึงจะเป็นกะหรี่ก็หาตังค์นะจ้า
โอ้ย
เมียหมอจ้า
เออจ้าจ้าจ้า
ตอนนี้เลิกเป็นแล้วค่ะ
ใจเย็นใจเย็นจ้า
ทำไมอะทำไมเลิกกัน
บัตรกะหรี่หมดอายุ
ผมมีหมดอายุด้วย
เขาไม่ให้ต่อแล้วจ้ามันเสื่อม
ต่อไม่ได้
เพื่อคุณพ่อล้นฟ้า
เออพระคุณพ่อเยอะๆหมอ
เอาแม่เยอะๆจ้ะเพราะคุณแม่
มหาสมุทร พระคุณแม
หม่อพระคุณพ่อพอแล้ว
สูงสุด
เอาแม่แม่ต้องเยอะกว่าเพราะแม่อุ้มท้องจ้ะหมอ
มหา
หมอบอกว่าพระคุณพ่อไงพระคุณพ่อ
ฉันบอกว่าแม่
พ่อ
เอ้ย
ก็บอกว่าแม่ต้องเยอะกว่าแม่อุ้มท้องมาพ่อทำอะไรที่ไหนล่ะ
พระคุณพ่อหมอพระคุณพ่อ พระคุณพ่อหมอพระคุณพ่อเยอะๆพระคุณพ่ออ่ะ
เอาละเงินมาจำหมอให้จ้า มันจะกลับบ้าน
แค่บอกว่าคุณพ่อเยอะๆไง
รู้แล้วอย่าทะเลาะกันแน่แต่
พูดไม่รู้เรื่องซะแล้วหมอ
โอ้โหรักผัวจริงๆ
เอาให้ของมึงให้เขาแล้วไม่ใช่เหรอ
สีมันนี่สีมันนี่ จะไปทิ้งกูเลย
ยกของกลับบ้านด้วย
ไม่มีอะไรจ้า
เอานะ
รู้จ้า
ถึงไหนแล้วเนี่ยหมอ
สิงห์บุรีจ้า
โอ้ยไม่ไปไหนเลยเหรอ
เร็วเลยเลิกเลยยาม
ถามอยู่นั่นแหละ พระคุณพ่อเลิศล่าสุธาทานแม่หรือใครจะปานก็ไม่มี แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หล
ไม่ต่ำจังหมอ
วง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่น้ำตาลก้นแก้ว
ไปได้ยังไงวะเนี่ย
เขาชิมอิ่มแล้ว จึงถูกเขาทิ้งขว้าง แม่ ยังเหลือแม่ประบูอีกนะ
เอาแค่แม่เพื่อคุณแม่อย่างเดียวค่ะพี่
ไม่บอกกู หมดเหนื่อยจริงนะ หมอไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เลยเอาอย่าง
หมอเข้าพิธีดีกว่าครับ
สักทีเถอะหมอ
สมมติ แม่ก็มีพระคุณเหมือนกัน
แล้วแต่
เราต้องเพราะว่าแม่อุ้มท้องมา9 เดือน
ผมก็เหนื่อยนะหมอ
ทำเราเหนื่อยบ้างเป็นครั้งเป็นคราว เหนื่อยเป็นบางเวลาไม่ได้เหนื่อยตลอด
ครับครับครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ต้องยกความดีให้แม่เขาบ้างอุ้มท้องมา9 เดือน
ครับเชิญเชิญ
หมอจะจำลองสมมติว่าตอนนี้พ่อนาคใกล้จะคลอดแล้ว ครบ9 เดือนกำหนดที่จะต้องคลอดพอดีเอาอย่างนี้ สีร้องคลอดลูกเป็นไหม พอได้ร้องให้พี่หน่อยร้องให้พี่หน่อย
โอ้โหเก็บ
โอ้ มีภาพด้วย
จำลองจะจำลอง
อ๋อ
เอ้ย ยามลมเหนือพัดลอง ท้องเริ่มเจ็บ ปวดไปถึง กระเบนเหน็บ
มีเสียงอื่น
ทน ไม่ไหว
แสดงว่าชอบเกาหลี
อาจจะไปทัวร์มาใหม่นี้
แล้วจะมีใคร
น้ำข้าวแตกแล้วพี่น้ำข้าวแตกแล้ว
ขึ้นทุลัง
ทนไม่
หน่อยก็ไหวแล้วพาไปหาหมอ
จะภาพ
ครับครับ
จ้า ขอเวลาสัก5 นาทีนะจ๊ะ
ไปไหนครับ
เดี๋ยวล่อเมียก่อน
เฮ้ยหมอ
ตายแล้วหมอพูดจาอะไรเนี่ย
ไปเดี๋ยวหลอกล่อเมีย
อ๋อ
ลองจะนึกภาพออกเลย
คนปวดท้องอะเนาะเจ็บอะ
ใจเย็นใจเย็น ปวดท้องไหนอันนี้เดี๋ยวเวียนเทียนกันเลย
ได้ครับหมอ
ได้เวลาแล้วจ้ะ
เวียนเทียน